เลย
กูก๊อฟพานนก
กูเก่งเก้าล้อ
กูอาร์ตปากดำลูกเจ้าตาก
กูเอผาพระแดง
กูป้อวัดยาง
กูตูนอะไร กูจ่าเลียบของเจ้า
กูปากเขียวโรคจิต กูเว้ยบอยจับประดับเงี้ยวงา
กูแจ็คสเปโร่
กูกัส กูหัวเสือ
กูเจกัสอาสายบึ้มบึ้ม
กูนูจะลายสายย่อ
กูเอ็กไก่สด
กูบาลานครปฐมกูปอลามินทา
กูยอดพระยอดบ้าลาดพร้าว
กูหนึ่งลาดพร้าว
กูท็อปปอหางยาว
กูนักเก็ตคนเร็ว
กูกกองขุนเสยบางเซอร์
กูจันต้น
กูนัดมหาวง
หนูเก่งลายพรางอ่ะ
ได้เลยพี่ได้เลยได้เลย
มีอะไรตัวเลย หน้าลายเงี้ย
โอ้โหลายเต็มตัวเลย
สักลายกันเบิ้ลเหรอ